สวัสดีค่ะ ดูดวงกันกับ Channel ตำหนักดวงนะคะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ ดูดวงระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคมค่ะ ถึง 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 นะคะ ก็เป็นการพยากรณ์นะคะ รายสัปดาห์ค่ะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ อ้นสับไพ่นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ด้วยมือซ้ายนะคะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพยากรณ์กันนะคะ ว่ารอบสัปดาห์นี้การเงินการงานของชาวราศีสิงห์นะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใบแรกได้ 6 ดาบค่ะ ต่อมาก็คือ 6 เหรียญนะคะ 1 ดาบค่ะ 7 ดาบอยู่ข้างใต้นะคะ 7 เหรียญอยู่ด้านบนนะคะ 9 ดาบค่ะ แล้วก็จบลงด้วย 9 เหรียญนะคะ อย่างน้อยๆจบลงด้วยเหรียญเนาะ จบลงด้วยเงินทองนะคะ เหรียญเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องเงินเรื่องทองนะ ที่มันงอกเงยเพิ่มพูนขึ้นมา แต่ทีนี้ดูแล้วสัปดาห์นี้ไอ้การที่มันจะงอกเงยเพิ่มพูนขึ้นมา ลำพังตัวเองอาจจะไปไม่ไหวนะ อาจจะเข็นไปหนักสักนิดหนึ่งนะคะ จำเป็นที่จะต้อง มีเรื่องของการหยิบยืมนะคะ วันนี้เนี่ย ยืมเงินมานะคะ อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของการ ยืม การเซ็นสัญญานะ การกู้อะไรต่างๆอย่างเนี้ยนะคะ คือเวลาเงินที่เราได้มาเรายืมมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าเรากู้ยืมมาเพื่อเอาไปให้คนรอบตัวน่ะ ยืมเงินมาไม่ได้กินไม่ได้ใช้ลำพังตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวางแผนการเงินให้ดี เพราะว่าวันนี้เนี่ยพอ6เหรียญขึ้นส่วนมากแล้ว มีทั้งคนมาขอพึ่งใบบุญบารมีเรา แล้วตัวเราเองก็จะต้องไปขอพึ่งคนอื่นอีกทีนึง คือตัวเราเองก็เอาตัวเองไม่รอดนะ วนเวียนกันไปอยู่แบบนี้นะคะ การสร้างหนี้นะคะ การสร้างหนี้ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปเพื่อความสุข ความสุข บรรเทาทุกข์สุขของคนในครอบครัวหรือคน ของคนที่เรารักนะคะ คนที่เรารักรอบตัวเนี่ยอาจจะกำลังเดือดร้อนนะคะ พอเวลาให้ไปแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องไปหาเอาข้างหน้าเพื่อให้มันพอค่าใช้จ่ายของบ้านเรานะ เป็นอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือสภาพของการเงินนะคะ เงินเก่าเงินเก็บอาจจะต้องถูกไขออกมาใช้นะคะ ปันออกมานะคะ เงินเก็บที่มันกำลังพอกพูนมันอาจจะต้องโดนปันออกมาส่วนหนึ่ง แบ่งเจียดออกมาส่วนหนึ่งนะคะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าไอ้การแบ่งเจียดออกมาเนี่ยนะคะ มันเพื่อประคับประคองสถานการณ์นะ ให้มันค่อยๆผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะ ขนาดว่าปันเงินออกมาเนาะ ปันเงินออกมาใช้ ใครที่มีเงินเก็บวันนี้โชคดีนะ พอปันออกมาใช้แม้ว่าจะปวดหัว แม้ว่าจะเครียดนะ จะหมุนเงินไม่ทัน แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จบลงด้วย9เหรียญเนี่ย ยังไงก็ยังมีคนอุปถัมภ์วิ่งเข้าไปหาใครก็ยังมีคนช่วยเหลือนะคะ ยังมีคนเมตตาอยู่ 7ดาบตรงนี้นะคะ บอกให้รู้ว่า มีตัวเราเองอะค่ะ มีแผนการลับๆ เราเริ่มที่จะ ไม่ฝากความหวังเอาไว้ในทางใดทางหนึ่งละ เช่น หลายคนก็รู้แล้วว่าบริษัทของตัวเองกำลังสั่นคลอนนะคะ องค์กรของตัวเองกำลังสั่นคลอน หรือแม้แต่ตัวเองเองเป็นเจ้าของธุรกิจก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ย เราไอ้ธุรกิจที่เรามีอยู่เนี้ย มันพยุงไปเนี่ย ได้ยากนะคะ เราจะไม่ฝากความหวังเอาไว้ที่เดียวนะ เพราะฉะนั้นการมีรายได้หลายทางในวันนี้นะคะ จึงเป็นทางออกของคุณน่ะ แล้วก็หลายคนที่เป็นพนักงานบริษัทก็จะมีแผนลับๆนะคะ ซุ่มวางแผนลับๆเอาไว้ในใจนะคะ 7ดาบนะคะ เป็นเรื่องของทหารนะ ที่ขโมยดาบนะ ย่องย่องออกมาจากค่ายก็คือทำอย่างเงียบกริบ ทำอย่างระมัดระวังนะคะ ทำอย่างเสี่ยงเสี่ยงด้วยนะ พยานอันตรายนะคะ ก็ มีแผนลับๆซุ่มไว้ในใจ แต่ว่ารอเวลาอยู่ ยังไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้อย่างเต็มที่และรวดเร็วนะคะ ก็ขอให้มันเป็นแผนงานในเรื่องของ งานที่2 เรื่องของ ต้องเจียดเงินมาลงทุนนะ ไอ้แผนลับๆของคุณเนี่ย อย่างน้อยๆก็ต้องเสียสละเงิน เสียสละเวลานะคะ แบ่งออกมาเพื่อที่ งานที่มันจะนำเงินทำให้ทรัพย์สินเงินทองของคุณเพิ่มพูนมากขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย เกณฑ์ในเรื่องเงินน่ะ คุณจะคลี่คลายปัญหาเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีนะ แต่อาจว่าจะไม่ใช่สัปดาห์นี้ มันอาจจะขยับออกไป อาจจะเลื่อนออกไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีหนี้สินจัดการเรื่องหนี้ให้ได้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เผชิญหน้ากับเจ้าหนี้ลองเจรจาดูซิผ่อนผันได้ไหมลดลงได้ไหมนะคะเพื่อที่จะเนี่ยค่ะประคับประคองสถานการณ์อันนี้มันมีไพ่เรือเกลือขึ้นอยู่นะคะปกติแล้วใครก็ตามที่ได้ไพ่ใบกลางใบเนี้ยไพ่เรือเกลือเนี่ยเวลาเราทำเราเป็นผู้พายเรือไปนะนำพาเอาผู้โดยสารไปให้เขาถึงฝั่งอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ทำสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำไม่ใช่เพื่อตัวเองละกลายเป็นว่าเพื่อครอบครัวเพื่อองค์กรเพื่อส่วนรวมนะคะคิดทำเพื่อส่วนรวมแต่ทีนี้เนี่ยไอทางที่คิดเรื่องของตัวเองก็มีแผนลับๆเอาไว้อยู่นะไอแผนลับเอาไว้ใช้กับตัวเองไอแผนที่จะหาเงินหาช่องทางทำเงินทำทองแผนที่ ลู่ทางอื่นๆน่ะเป็นแผนลับๆของตัวเองที่เปิดเผยไม่ได้ เจ็ดดาบนะคะยังหมายถึงเรื่องของระวังลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะจะเกิดการคดโกงบิดพลิ้วอะไรบางอย่างนะที่คนที่มีสถานะต่ำกว่าเรานะคะบางทีอาจจะเป็นลูกหนี้ถ้าถามว่าลูกหนี้จะคืนเงินเราไหมนะคะลูกหนี้คืนแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้เขายังลำบากนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่ใช่สัปดาห์นี้ที่จะหวังเงินทองจากเขาได้มากเต็มที่นักอย่างน้อยๆจะได้มาส่วนหนึ่งนะคะลองต้องขอเขาว่าเขาเรียกว่าใจเขาใจเราน่ะเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะเราได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนักเราก็ช้อนออกมาส่วนหนึ่งก่อนนะคะเครียดนิดหน่อยนะแต่อ้นว่า ความเครียดนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของความคิดมากของคุณเองความหวงแหนเสียดายทรัพย์สมบัติสุดท้ายแล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือคุณยังได้ครอบครองทรัพย์สินเงินทองอยู่ ยังไม่ได้ถึงขนาดหมดเนื้อหมดตัวหรอกค่ะแล้วก็หลายๆอย่างมันเพียงแต่ว่าต้องรอเวลาให้ผ่านไปให้มันคลี่คลายกว่านี้เท่านั้นเองนะคะต่อมานะในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ เรื่องความรักของ ชาวราศีสิงห์นะคะอ้นสับไพ่ด้วยมือซ้ายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักของชาวราศีสิงห์สัปดาห์นี้เป็นยังไงนะ ใบแรกเลยได้ Devil ขึ้นมานะคะแล้วก็ตามมาด้วย Death อ้าว ได้มาทั้ง Devil ทั้ง Death เลยนะเป็นไพ่ใหญ่ของสำรับนะคะ9ไม้เท้านะคะแล้วก็มี Strength อยู่ด้านล่างนะคะ มี1ดาบค่ะ5ดาบนะคะแล้วก็ จบลงด้วย7ดาบอีกแล้วอ้าววันนี้นะพอหน้าไพ่ขึ้นมาอย่างเนี้ยนะ จากประสบการณ์อ้นนะอ้นก็พูดตามประสบการณ์นะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เจ้ากรรมนายเวรมาไล่ทวง นะคะทีนี้มันเสียหายหมด เวลาใครก็ตามที่ล้มในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครอบครัวนะคะ มันจะลามปามไปถึงเรื่องงานและเรื่องเงินด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า วันนี้เรายังเตือนกันทันเนี่ยก็อย่าไปให้มันล้มเป็นวงจรอย่าให้มันล้มไปเป็นโดมิโนไปทั้งหมดทั้งกระดานเนาะ แม้วันนี้นะพอไพ่ Death มันขึ้นนะ Devil ขึ้น Death ขึ้นเนี่ยหมายถึงเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรด้วยที่มันมาทิ้งทวน สัปดาห์นี้คุณจะต้องเจอ จะต้องเผชิญ จะต้องฝ่าฟันไป แล้วก็ขอให้คุณฝ่าฟันให้ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ฝ่าฟันได้จบหมดสำเร็จจบแล้ว คือเวลา Death ขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วมีไพ่ร้ายๆขึ้นมา ร้ายชนร้ายนะ ลบๆเดี๋ยวมันจะกลายเป็นบวกนะ ลบๆกลายเป็นบวกเสมอผลลัพธ์ของมันนะ แต่ทีนี้ วันนี้มันเจอด้านลบอยู่ทำยังไงให้มันผ่านไปล่ะนะคะ เจ้ากรรมนายเวรกำลังเข้ามาทดสอบ เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ในระหว่างเรียนรู้และทดสอบนะคะ ซึ่งสิ่งที่ในเรื่องของความรักอ้น วันนี้อ้นพูดดูเป็นนามธรรมสักนิดหนึ่งมันจับต้องไม่ค่อยได้ แต่ว่ารวมๆแล้วในเรื่องของความรักนะ คุณเคยทำผิดเอาไว้นะคะ ในครั้งก่อนๆเก่าๆอ้นไม่รู้ว่าก่อนนั้นน่าจะหมายถึงเมื่อ อดีตที่เพิ่งผ่านมาหรืออดีตกาลที่มันไกลๆแบบถึงชาติที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะปลดปล่อยห่วงโซ่เนี่ย นะคะ ห่วงโซ่ของเดวิลวันนี้ สิ่งที่จะปลดปล่อยห่วงโซ่อันนี้ได้นะ โซ่กรรมอันนี้ได้นะคะ ก็คือเรื่องของการให้อภัยทาน การอโหสิกรรม แน่นอนว่าเราพูดแต่ปากอะ อภัยทานมันไม่เกิดขึ้นจริงหรอก นะ ใจมันจะต้องลงไปเรียนรู้ไปเข้าใจในวันเก่าๆในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ มีความเมตตานะคะ มีความเมตตาทั้งต่อตัวเอง แล้วก็ต่อผู้อื่นนะคะ มีคู่กรณีใดๆนะ นั่งสมาธินะคะ และขออโหสิกรรมทั้งหมดนะคะ การพลัดพรากจากไกลจากคนรักนะคะ คนรักไปต่างถิ่นแดนไกลอย่างเงี้ยนะคะ เกิดขึ้นได้ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็คุณก็ต้องใช้ความเข้มแข็งในการอยู่คนเดียว ในการอยู่ลำพัง ในการเข้มแข็งได้ด้วยตัวเอง ทั้งทางเรื่องของสภาพจิตใจและการเงิน ต้องใช้มากเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่บอกว่าไม่มีคู่นะคะ ก็อ้นก็ขอให้ ถ้ายังไม่มีคู่แล้วกำลังเริ่มมี สัญญาณดีๆเกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามา อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนะ เพราะว่าไพ่มันไม่ดีอยู่ ไพ่ในเรื่องของความสัมพันธ์ความรัก รอเวลาค่ะ เพราะขณะนี้ถ้าเกิดความรักขึ้นในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ของชาวราศีสิงห์เอง ไม่คุณก็เขาอะยังเคลียร์ปัญหาเก่าๆ ไม่จบไม่เสร็จนะคะ รอเวลาให้ต่างคนต่างแก้ปัญหากันจบให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็ จะเดินต่อจะ move on อะไรกันยังไง แล้วค่อยว่ากันในวันนั้นนะคะ เพราะว่า Devil กับ7ดาบเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันมีเรื่องลับลมคมใน เรื่องไม่ชอบมาพากลนะคะ สำหรับคนโสดก็เลยแบบขอให้ยั้งเบรกทบทวนดูสักนิดหนึ่งนะคะ หมดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบถูกใจยังไงอ้นฝากไว้ด้วยนะคะ กับ Channel ตำหนักดวงแล้วก็เพจค่ะ ทิพวารีราชินีพระจันทร์ติดตามข่าวสารอ้นได้ที่นั่น ส่วน ID Line ค่ะ Emmy Beauty นะคะ ID Line นี้นะคะก็สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอ้นนะคะ แอดไลน์มานะคะที่ Emmy Beauty E M M Y B E A U T Y นะคะ แล้วก็มีค่าครูเล็กน้อยค่ะ สอบถามได้ที่นั่นเลยเช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ